สวัสดีครับ มาพบกันเป็นประจำทุกวันนะครับ กับช่องธนวัฒน์ Channel นะครับ วันนี้นะครับก็จะพามาชมดอกวาสนานะครับ อ่าก็บาง เพื่อนๆบางท่านก็อาจจะไม่เคยเห็นนะครับ ก็นี่เป็นดอกวาสนานะครับ ก็ กลิ่นเขานะครับก็จะหอมมากนะครับ นี่ครับอ่าดอกวาสนานะครับ อ่าเขาจะบานในเวลากลางคืนนะครับ นะครับ ส่วนกลางวันก็เขาก็จะอ่าดอกที่บานนะครับก็จะหุบไปนะครับ แล้วก็จะ ไม่มีกลิ่นนะครับ นะครับ ก็เพื่อนๆ อ่าบางท่านนะครับก็จะ ไม่รู้นะครับว่าที่เขาออกดอกเพราะว่าอ่า คือต้องอากาศต้องเย็นนะครับ ประมาณสักยี่สิบองศาสัก เกือบหนึ่งอาทิตย์นะครับ เขาถึงจะออกดอกนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นดอกที่สวยงามมากนะครับ อ่าที่ อ่าชื่อวาสนานะครับ ก็คงจะเป็นเพราะว่า เขาไม่ออกดอกทุกปีนะครับ เขาจะออกเฉพาะที่เขา อ่าเป็นปีที่หนาวจัดๆนะครับ ตอนนี้ก็ปลูกไว้หนึ่งต้นนะครับ ก็อ่าออกมา สองรอบแล้วนะครับ แต่ว่าปีที่แล้วไม่ออกนะครับ เพราะว่าอากาศไม่ค่อยเย็นนะครับ นี่ครับก็ กลิ่นเขาจะหอมมากนะครับ นี่ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็กดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ